สวัสดีค่ะ ชื่อผิงนะคะ ยินดีพี่พี่นักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่หัดเล่นหุ้นทางเทคนิคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันตอนที่หนึ่งแท่งเทียนนะคะ โอเค ต่อมาเราจะเข้าสู่เนื้อหาที่สำคัญนะคะ ส่วนหนึ่งแท่งเทียนคืออะไร ส่วนสองอ่านดูแท่งเทียนยังไง แล้วก็สุดท้ายเราจะสรุปภาพรวมของวันนี้นะคะ อ่า โอเค คือแท่งเทียนมันคืออะไรนะคะ คือแท่งเทียนเป็นกราฟที่สะท้อนถึงแนวโน้มราคานะคะ ซึ่งกราฟที่พบเห็นในตลาดหุ้นบ่อย มีกราฟแท่งเทียน กราฟแท่ง และกราฟเส้นประนะคะ คือเพราะว่ากราฟแท่งเทียนอ่ะอ่ามันใช้ง่ายดีแล้วก็ได้ผลดีด้วยอ่าเลยกราฟแท่งเทียนจะเป็นกราฟที่ ค่อนข้างใช้นิยมนะคะ อ่าแล้วก็แท่งเทียนนะคะอ่าคิดค้นด้วยท่านหหมะพ่อค้าข้าวสารในยุคเอโดะของญี่ปุ่นในศตวรรษที่สิบแปดนะคะและได้เผยแพร่ให้ชาวตะวันตกรู้จักโดยสตีฟนิสันนะคะ อ่าคือแท่งเทียนมันอ่านดูยังไงนะคะ คือแท่งเทียนเนาะคือทั้งหมดคือมีสองส่วนนะคะคือเนื้อแท่งแล้วก็ไส้ด้วยนะคะไส้อ่ามันแบ่งกันว่าไส้ข้างบนแล้วก็ไส้ด้านล่างด้วยนะคะส่วนเนื้อแท่งนะคะมันก็แบ่งกันว่าคือ อ่าเนื้อแท่งเป็นสีเขียวแล้วก็เนื้อแท่งเป็นสีแดงด้วยนะคะอ่าถ้าสมมติเนื้อแท่งเป็นสีเขียวนะคะอ่าเดี๋ยวตรงนี้แปะนิดนึงนะคะคือถ้าสมมติเนื้อแท่งเป็นสีเขียวนะคะคือด้านล่างของเนื้อแท่งคือจุดนี้นะคะจะเป็นราคาเบิดนะคะอ่าส่วนด้านบนของเนื้อแท่งนะคะจุดนี้นะคะจะเป็นราคาบิดนะคะ อ่าแล้วก็ส่วนที่จุดสูงสุดของไส้ด้านบนนะคะไส้เอ่อไส้ข้างบนนะคะจุดนี้นะคะจะคือ ราคาสูงสุดนะคะแล้วก็ส่วนจุดต่ำสุดของไส้ด้านล่างนะคะคือราคาต่ำสุดนะคะ โอเคเลยที่ถ้าสมมติเราเห็นว่าแท่งเทียนสีเขียวนะคะคือหมายถึงว่าราคาขึ้นนะคะเพราะว่าจากราคาเบิดอ่าไปถึงราคาปิดอ่าราคามันขึ้นนะคะเลยถ้าสมมติเราเห็นว่าแท่งเทียนสีเขียวคือหมายถึงว่าราคาขึ้นนะคะ อ่ะโอเคแล้วก็เรามาดูว่าแท่งเทียนสีแดงนะคะคือแท่งเทียนสีแดงนะคะ อ่าตอนที่ ด้านบนของเนื้อแท่งสีแดงนะคะ จุดนี้นะคะ หมายถึงว่าราคาเบิดนะคะ ส่วนที่จุดด้านล่างของเนื้อแท่งสีแดงนะคะ จุดนี้นะคะ คือราคาบิดนะคะ แล้วก็ส่วนจุดต่ำสุดของไส้ด้านล่างนะคะ จุดนี้นะคะ คือราคาต่ำสุดนะคะ แล้วก็จุดสูงสุดของไส้ด้านบนนะคะ คือราคาสูงสุดนะคะ โอเค เพราะว่าจากราคาเบิดนะคะ เราก็ไปถึงราคาบิดนะคะ ราคามันคือลงนะคะ เลยถ้าสมมุติทีหลังเราเจอว่าแท่งเทียนสีแดงนะคะ อันนี้พี่ๆทุกคนอาต้องรู้นะคะ แท่งเทียนสีแดงคือหมายถึงราคามันลงนะคะ โอเค อ่ะต่อมาเราจะมาดูในกราฟนิดนึงนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติแท่งสีเขียวแท่งนี้นะคะ คือจุดนี้อ่ามันคือราคาเบิดนะคะ เพราะว่าเป็นแท่งสีเขียวเนาะ แล้วก็ส่วนจุดนี้มันคือราคาปิดนะคะ เอ่อแล้วก็จุดนี้คือราคาสูงสุด แล้วก็ส่วนจุดนี้คือราคาที่ต่ำสุดนะคะ เลยอ่ะเรามาดูนะคะ จากราคาเบิด แล้วก็ไปถึงราคาบิดนะคะ คืออ่ะราคามันขึ้นนะคะ เลยอ่ะแท่งเขียวนะคะ หมายถึงราคาขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติที่เป็นแท่งแดงนะคะ อย่างเช่นแท่งนี้ แท่งนี้นะคะ คือ ตรงนี้ที่จุดที่ด้านบนของเนื้อแท่งแดงนะคะ คือราคาเบิดนะคะ ส่วนจุดด้านล่างของเนื้อแท่งแดงนะคะ คือราคาปิดนะคะ แล้วก็ส่วนจุดที่ต่ำสุดของไส้ด้านล่างนะคะ คือราคาที่ต่ำสุดนะคะ แล้วก็ส่วนจุดที่สูงสุดของไส้ด้านบนนะคะ คือจุดที่สูงสุดนะคะ ราคาที่สูงสุดนะคะ อ่าเลย ถ้าสมมุติเราเจอเป็นแท่งแดงนะคะ คือเรามาดูนะคะว่าจากราจากราคาเบิดนะคะ ราคาเบิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปถึงราคาปิดจุดนี้นะคะ คือราคามันลงนะคะ เลยอ่ะ แท่งแดงหมายถึงว่าราคาลงนะคะ อ่ะโอเค อย่างเช่นแท่งอื่นก็เหมือนกันนะคะอ่ะอย่างเช่นอ่าแท่งแดงนี้นะคะ ก็ตรงนี้เนื้อแท่ง เรามาดูเนื้อแท่งก่อนเนาะ คือเนื้อแท่ง คือจุดนี้มันคือราคาเบิดนะคะ เพราะว่าสีแดงเนาะ แล้วก็จุดด้านล่างตรงนี้นะคะ มันเป็นราคา ปิดนะคะ เลยเราจะราคาเปิดมาถึงราคาปิดนะคะ ราคามันต่ำลงมาเลย อันนี้คือราคาลงในวันนั้นนะคะ อ่ะแล้วก็ที่เรามาดูนะคะว่าแท่งนี้นะคะมันมีแต่ว่าไส้ข้างบนแต่ว่าไม่มีไส้ด้านล่างนะคะสรุปว่าคือจุดราคาสูงสุดของแท่งนี้นะคะมันอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ไส้ด้านบนจุดสูงสุดนะคะแต่ว่าเพราะว่ามันไม่มีไส้ด้านล่างเลยวันนี้นะคะที่ราคาต่ำสุดและราคาปิดของวันนี้มันเท่ากันนะคะ อ่าโอเคแล้วก็ที่ถ้าสมมติเป็นแท่งเขียวเนาะแท่งสีเขียวนะคะแท่งสีเขียวคือ อ่าตรงนี้เรามาดูเนื้อแท่งก่อนนะคะว่า ด้านล่างของเนื้อแท่งสีเขียวนะคะจุดนี้นะคะคือราคาเปิดนะคะแล้วก็ส่วนด้านบนของเนื้อแท่งสีเขียวนะคะจุดนี้นะคะคือราคาปิดนะคะอ่าเลยอ่าวันนี้เนาะจากราคาเปิดไปถึงราคาปิดนะคะคือราคามันได้เพิ่มขึ้นไปนะคะเลยถือว่าแท่งเขียวอ่ะคือราคาขึ้นนะคะแล้วก็ไส้ของแท่งนี้นะคะว่าอ่ามันมีแต่ว่าไส้ด้านล่างแต่ว่าไม่ไม่เห็นว่ามีไส้ด้านบนนะคะคือไส้ด้านล่างเนาะคือตรงนี้มันเป็นที่จุดต่ำสุดนะคะแล้วก็ส่วนด้านบนมันไม่ไม่มีไส้ด้านบนนะคะเลยสรุปว่าอ่านะคะคือที่ราคาสูงสุดนะคะของแท่งนี้นะคะมันเท่ากันกับอ่าราคาบิดนะคะ อ่าโอเคเนาะอ่า อ่าโอเคเลยการสอนของวันนี้นะคะพี่ๆทุกคนอย่าลืมนะคะว่าแท่งเทียนสีเขียวนะคะ คือเพราะว่าราคาเปิดมันอยู่ด้านล่างด้านล่างนะคะแล้วก็ราคาปิดมันอยู่ที่ด้านบนเลยแท่งเทียนสีเขียวหมายถึงราคาขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนแท่งเทียนสีแดงนะคะเพราะว่าราคาเปิดมันอยู่ที่ด้านบนส่วนราคาปิดมันอยู่ที่ด้านล่างนะคะอ่าเลยถ้าสมมติเราเจอว่าแท่งเทียนสีแดงอันนี้หมายถึงว่าราคาลงในวันนั้นนะคะ โอเค อ่าเราก็ยกเว้นที่แท่งเทียนนะนะคะแล้วก็ปลายไส้คือบอกจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด กับเรานะคะอ่าโอเคคือการสอนของวันนี้นะคะจะประมาณแค่นี้นะคะอ่าแล้วก็ถ้าพี่ๆทุกคนสนใจหรือว่าอยากจะศึกษาความรู้การเล่นหุ้นเพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมนะคะสามารถอ่าพี่ๆทุกคนสามารถติดตาม YouTube ของผิงได้และติดตาม Facebook ของผิงได้เหมือนกันนะคะแล้วก็คือติดตาม ไลน์ ของผิงได้เหมือนกันนะคะคือผิงจะอ่าอัปเดตวิดีโอสั้นๆที่เกี่ยวกับเทคนิค อ่าขึ้นไป YouTube ให้เกือบทุกวันนะคะอ่าพี่ๆทุกคนสามารถติดตามแล้วก็เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมไปได้นะคะอ่าแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อ่าวันนี้เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะอ่าโอเคคือขอให้พี่ๆทุกคนที่อ่ารวยๆเฮงๆด้วยนะคะอ่าเล่นหุ้นกำไรดีๆด้วยนะคะโอเคสวัสดีค่ะ